ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาผมแห้งมากๆ บำรุงผมก็แล้วไม่ว่าจะเป็นการหมักผมใช้ยาสระผมที่ไม่มีซัลเฟต มีสารเคมีน้อย ใช้ยาสระผมออร์แกนิก แต่ผมก็ยังไม่นุ่มอย่างใจสักที ยังคงแห้งแข็งกระด้างอยู่อย่างนั้น วันนี้สามีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ สาแนะนำ Leave-in Conditioner เลยค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีผมแห้งมากๆ เอาไปเลยจ้ะ Leave-in Conditioner จะช่วยให้ผมคุณกลับมาชุ่มชื้น นุ่มอย่างที่คุณต้องการ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's Be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ Leave-in Conditioner ที่สาจะมาแนะนำวันนี้นะคะเป็นของ Shea Moisture ตัวนี้เลยค่ะ เวลาที่คุณใช้ Leave-in Conditioner นะคะ ไม่ต้องล้างน้ำออก เพราะว่า Leave-in ก็คือการปล่อยทิ้งไว้ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใช้ Leave-in Conditioner เนี่ย ใส่ทิ้งไว้ปล่อยให้ผมแห้งตามปกติ ไม่ต้องล้างออกนะคะ ส่วนผสมหลักของ Leave-in Conditioner ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัว Jamaica Black Castor Oil Shea Butter Organic สะระแหน่ แล้วก็ตัว Apple Cider Vinegar ค่ะ เจ้าตัว Shea Butter เป็นตัว Moisturizer เข้มข้นที่ได้จากธรรมชาติ ตัว Moisturizer เข้มข้นตัวนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีผมแห้งเนี่ย คุณต้องการ Moisturizer ตัวนี้เลยค่ะ มันจะเข้าไปช่วยฟื้นฟูช่วยบำรุงผมของคุณให้กลับมามีความชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนตัวน้ำมันละหุ่งก็จะเต็มไปด้วยโอเมก้า ช่วยซ่อมแซมเส้นผมส่วนที่เสียหายจากการที่คุณไปรับสารเคมีมา ไม่ว่าจะเป็นจากการยืดผมโดยเฉพาะคนที่ยืดผมมาเป็นแรมปีนะคะ สารแนะนำตัวนี้เลยค่ะ สารสกัดจากสะระแหน่เนี่ยเขาเรียกว่าเมนทอล ตัวเมนทอลเนี่ยจะเข้าไปเพิ่มความสดชื่น จะทำให้หนังศีรษะคุณเย็นสบาย และก็ยังเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นเลือดที่หนังศีรษะด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สาชอบแนะนำให้คนผมหยิกใช้ก็คือคุณควรมองหาผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีให้น้อยที่สุด โดยเฉพาะสารเคมีพวกสารซัลเฟต พาราบีน พาราเฟน น้ำมันปิโตรเลียม แล้วก็สีสังเคราะห์ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ไม่มีสารดังกล่าวเช่นกันค่ะ แล้วใครบ้างที่เหมาะที่จะใช้ตัว Leave-in Conditioner ตัวนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาผมแห้ง แข็งกระด้าง สาแนะนำให้คุณใช้ Leave-in Conditioner เลยค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ผ่านสารเคมีมาไม่ว่าจะเป็นจากการยืดผม การดัดผม การทำสีผม การใช้ความร้อนกับเส้นผมอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะคนที่ชอบใช้ความร้อนกับเส้นผมนะคะ สาแนะนำก่อนที่คุณจะหนีบผมหรือไดผมจริงๆแล้วสาไม่แนะนำให้ทำพวกนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการทำลายเส้นผมอย่างมาก แต่ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องทำจริงๆนะคะ ก็ใส่ตัว Leave-in Conditioner นะคะ เข้าไปในเส้นผมก่อน ที่คุณจะทำการไดผมหรือว่าการหนีบผม นั่นจะไปช่วย protection นะคะ หรือไปช่วยปกป้องผมของคุณให้เสียน้อยลงค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีใช้ Leave-in Conditioner กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้สาก็สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอสาสระผมเสร็จเนี่ยสาก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์แบบนี้นะคะ ซับน้ำที่อยู่ที่ผมนะคะซับออกแค่นิดหน่อยพอค่ะให้มันมีน้ำเหลือที่ผมประมาณนี้นะคะเวลาใส่ตัว Leave-in Conditioner ลงไปเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าเส้นผมได้ง่ายขึ้นนี่คือตัว Leave-in Conditioner ที่สาจะใช้วันนี้นะคะเป็นของ Shea Moisture เดี๋ยวสาจะให้ดูตัวเนื้อครีม กลิ่นหอมค่ะนี่คือตัวเนื้อครีมนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าเนื้อครีมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหนียวนะคะมีความเข้มข้นมากๆเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีผมแห้งเสียจากการทำสีผมยืดผมผ่านการทำความร้อนนะคะตัวนี้นี่ใช้ดีมากๆค่ะเดี๋ยวเราจะมาลงครีม Leave-in Conditioner กันเลยนะคะนี่คือตัวเนื้อครีมนะคะเวลาใช้ก็ใช้ไม่ต้องเยอะค่ะอันนี้คือถือว่าเยอะไปนะ นี่แค่นี้ก็พอนะคะแบ่งผมออกเป็นช่อๆแบบนี้นะคะเพื่อที่ว่าให้เนื้อครีมเนี่ยเข้าไป ในเส้นผมได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ละเลงไปที่มือแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไปที่ผมเลย ใส่ไปให้ทั่วๆเลยนะคะ เน้นตรงด้านปลายๆผมนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลงตัวครีมจับลอนกันนะคะเพราะว่าสาเป็นคนที่มีผมแห้งนะคะผมฟูเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมสาแห้งถ้าสาไม่ลงครีมจับลอนเนี่ยมันจะแตกลอนแล้วมันก็จะฟูมากหลังจากที่สาใส่ Leave-in Conditioner ต่อไปเราจะมาลงตัวจับลอนกันค่ะตัวจับลอนที่สาจะใช้วันนี้นะคะก็เป็นของที่สาใช้มานานสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ใช้ดีมากๆด้วยเป็นของ Lush Brand นะคะเวลาที่ใช้เนี่ยก็ไม่ต้องใช้เยอะนะคะใช้แค่2ปั๊มก็พอ แค่นี้นะคะแล้วก็ละเลงให้ทั่วมือ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แค่นี้ ตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปบำรุงผมนะคะทำให้ผมนุ่มขึ้นทำให้ผมจัดทรงง่ายขึ้นเนื้อครีมเนี่ยบางเบามากๆใช้ง่ายมากๆพอหลังจากที่ผมแห้งเนี่ยคุณจะไม่มีความรู้สึกเลยว่าผมแข็งหรือว่าผมเหนียวหลังจากที่คุณใส่ครีมเสร็จแล้วนะคะคุณจะใช้มือนะคะค่อยๆจับลอนผมแบบนี้ก็ได้เนาะ แบบนี้นะคะสำหรับสาเนี่ยสาเป็นคนที่ชอบใช้หวีจับลอนมากๆปกติสาจะมีหวีจับลอนติดไว้ที่ห้องน้ำแต่วันนี้สาลืมเอามาจากบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ สาก็จะใช้หวีตัวนี้แทนปกติหวีตัวนี้ที่สาใช้เนี่ยสาจะใช้ในการสางผมถ้าคนที่มีปัญหาแบบผมพันกันมากๆสางยังไงก็สางไม่ออกสาแนะนำให้ลองใช้หวีแบบนี้นะคะนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าซี่หวีเนี่ยมันจะห่างกันมากๆแล้วมันก็ช่วยจับลอนผมด้วย สาให้คุณดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือหลังจากที่สาหวีผมแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมสาเนี่ยเป็นลอนสวยเลย ข้างนี้สาไม่ได้หวีนะคะ มันก็ยังคงเป็นลอนอยู่แต่แบบลอนมันไม่สวยเหมือนข้างนี้ เห็นไหม หลังจากนั้นสาก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ คือใส่ตัวครีม Leave-In Conditioner แล้วก็ลงตัวจับลอนให้ทั่วผมเลยค่ะ ตัว Leave-In Conditioner ตัวนี้ของ shea moistures นะคะ กระปุกนี้เนี่ยสาใช้ได้เกือบปีเลยค่ะ ดูสิ นี่สาใช้ไปแค่นิดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าสาเป็นคนสระผมอาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะ 2-3 ครั้งแล้วแต่ถ้าแบบเหงื่อออกมากๆ เพราะว่าสาเป็นคนออกกำลังกายด้วย แต่เวลาที่คุณใช้ตัว Leave-In Conditioner เนี่ย คุณใช้แค่นิดเดียวเองอะแค่แตะๆแล้วก็ใส่ให้มันทั่วๆผม เนี่ยแค่นี้เองที่สาแบบใช้ไปเหมือนแบบใช้ไปนิดเดียวเองอะเพราะฉะนั้นตัว Leave-In Conditioner กระปุกนี้นะคะ สาก็จะใช้ประมาณเกือบปีเลยค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ หลังจากที่สาใส่ตัว Leave-In Conditioner แล้วก็ตัวครีมจับลอนที่ผมเรียบร้อยแล้วนะคะ สาก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์แบบนี้นะคะ ค่อยๆซับน้ำส่วนเกินออก แล้วก็จะทำให้ผมเนี่ยแห้งเร็วขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าสาเป็นคนที่ไม่ชอบเป่าผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป่าผมลมเย็นหรือว่าลมร้อน และที่สำคัญนะคะ ห้ามมากๆเลย อย่าไปเป่าผมหน้าพัดลมนะคะ เพราะนั่นเนี่ยจะทำให้ผมคุณยิ่งกระจัดกระจายฟูแล้วก็พันกันด้วยค่ะ หลังจากที่ผมแห้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสาจะเอาผลลัพธ์มาให้ดูนะคะ ว่าผลลัพธ์ออกมานั้น ผมจะเงางามสวยเป็นลอนเด้งขนาดไหน เดี๋ยวมาดูหลังจากผมแห้งค่ะ ตอนนี้ผมสาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ตัว Leave-in Conditioner ตัวนี้แล้วสาชอบผมของสามากๆ เพราะว่าผมของสาเนี่ยนิ่มมากๆ อยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสผมของสาจังเลยค่ะ จะได้รู้ว่ามันนิ่มขนาดไหนอ่ะให้ดูแบบนี้แล้วกันเนาะนี่นะคะ ดูความนิ่มของผม แล้วก็ดูความเงางามของผมนะคะ นี่ ชอบไหมล่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ ติดต่อสอบถามเข้ามาหาสาได้หรือทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ หรือถ้าคุณต้องการที่จะให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ไม่ว่าจะเป็นคนผมหยิก ผมหยักศก หรือว่าผมดัด ก็เข้ามาชิดแชทกับสาได้ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวย by สาสาทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย